สวัสดีครับมันติบ็อกกล่องความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เพื่อนๆผมก็มี gadget ดีๆนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะมันก็คือตัว power bank นะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมาแนะนำตัว power bank ใช่ไหมครับเพราะว่าตัว power bank เองเนี่ยมีขายทั้งในตลาดออนไลน์ หรือไม่ตามตลาดต่างๆในห้างก็มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ตัว power bank ตัวนี้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือว่าข้อแรกเลยนะครับราคามันถูกมากๆเลยครับเพื่อนราคามันอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรวมค่าขนส่งแล้วก็อยู่ประมาณสามร้อยนิดๆเท่านั้นเองส่วนข้อที่สองเนี่ย power bank ตัวนี้มันสามารถเป็นเครื่องเกมแบบพกพาได้ด้วยนะครับภายในตัวมันเองเนี่ยมีเกมให้เล่นถึงห้าร้อยเกมเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับห้าร้อยเกมตรงนี้นะครับมันจะเป็นเกมยุค เก้าสิบ นะครับเพื่อนๆหรือว่าเกมสมัย Family ประมาณนี้ครับแต่ก็มีเกมดังๆให้เราเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่ใช่แค่ว่าเราเล่นเกมแบบใน power bank แบบเครื่องเล็กๆแบบนี้นะมันสามารถเสียบต่อออกทีวีได้อีกต่างหากนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถเล่นจอใหญ่ได้เลยทันทีนะเพื่อนๆคิดดูสิว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆเองเนี่ยที่คิดถึงเกมเก่าๆเกมคลาสสิกเนี่ยสามารถเล่นได้จากตัว power bank แล้วก็ต่อออกทีวีได้ด้วยนะครับวันนี้มาดูกันครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะคุ้มค่าแค่ไหนแล้วเพื่อนๆจะชอบมันหรือเปล่านะครับ ติดตามรับชมกล่องมันนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ครับตัวกล่องมันภายในก็จะมีตัวสายที่เป็น เอ วี แบบนี้นะครับตรงนี้เอาไว้ต่อออกทีวีจอใหญ่ได้เลยจะเป็น สายชาร์จแบบ Type C นะครับ นี่ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวคู่มือที่เป็นทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวไฮไลท์ของเราก็คือตัว PowerBank Game นั่นเองก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองดู เห็นไหมครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่มันทำทรงออกมาเนี่ยคล้ายๆกับเกมบอย ยุค เก้าสิบ ประมาณนั้นนะครับน่าจะคล้ายๆกับตัวเกมบอยอ่า Pocket ประมาณนี้ ตัว power bank ตัวนี้นะเพื่อนๆซึ่งขนาดมันนะครับ มันจะใกล้เคียงกับตัว iPhone สิบสอง mini แต่ว่าไอตัว power bank เนี่ยมันจะหนากว่า สำหรับตัว power bank ตัวนี้นะครับมันจะแสดงผลตรงจอตรงนี้นะครับเป็นแบบจอสีนะครับแล้วก็ส่วนความจุของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับนี่คือตัวสเปคของเขานะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองทดสอบดูผมได้ลองชาร์จตัว iPhone สิบสอง mini นะครับคือตัวนี้ ได้ประมาณสัก รอบกว่าๆนะครับไม่ถึงสองรอบนะครับตรงนี้เนี่ย ในความจุของมันเองจริงเนี่ย แปดพัน มิลลิแอมป์เนี่ยผมว่ามันจะดูเกินจริงไปสักหน่อยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะใช้หรือว่ามันจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องของความจุแต่ชอบเรื่องของสไตล์หรือความเก๋ไก๋ของมันเนี่ยผมว่าโอเคนะมันค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยส่วนถ้าเล่นเกมเนี่ยโหเล่นได้ยาวมากๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ วิธีการใช้งานเครื่องตัวนี้มีพอร์ตอะไรให้บ้างใช่ไหมครับนี่นะครับตรงนี้ มันจะมีมาให้ อ่าก็คือพอร์ต ยู เอส บี นี่ครับตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับ ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นแบบไมโคร ยู เอส บี นะเอาไว้สำหรับเสียบชาร์จไฟเจ้าตัว Powerbank นะครับ แล้วก็สถานะนะครับเราสามารถกดตรงนี้นะครับนี่ กดแต่ไปเพื่อจะดูสถานะของมันได้เห็นไหมครับตอนนี้มันขึ้นมาไฟแสดงสี่ดวงดวงแรกเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรูตรงนี้นะเพื่อนๆเอาไว้เสียบแจ็คที่เป็นสายสัญญาณ เอ วี แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ เพื่อที่จะต่อเข้ากับทีวีนะครับมันก็จะแสดงผลเป็นจอใหญ่เลยทันทีสำหรับวิธีการใช้งานตัวนี้นะครับเพื่อนๆตรงด้านข้างตรงนี้นะครับมันจะมีปุ่มเปิดปิดก็คือ on กับ off นะครับเราก็ดันขึ้นไปแบบนี้เลยนะฮะ ปึ๊บ ไปนะครับแค่นี้เองก็เปิดใช้งานเล่นได้แล้วนะครับมีเกมดังๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองดูตัวอย่างนะครับว่าเกมดังๆเนี่ยมันมีเกมอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆซึ่งเราสามารถเล่นผ่านตัว Powerbank ตัวนี้ได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สะใจใช่ไหมครับก็ต่อ เอ วี นะครับออกทีวีเล่นจอใหญ่ได้เลยทันที เดี๋ยวผมทำให้ดูครับเพื่อน เกม ห้าร้อย เกมตัวนี้เท่าที่ผมดูนะครับไม่มีซ้ำกันเลยนะครับ เวลาที่เราต่อออกทีวีนะครับเสียงเองก็จะดังทั้งตัวทีวีนะครับแล้วก็ตัว power bank ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Powerbank ตัวนี้นะครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับแต่ผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคนะกับราคาสองร้อยกว่าบาทเนี่ยมันถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับมันไม่ได้เป็นแบรนด์ดังอะไรนะครับจริงๆแล้วเป็นตัวที่ผลิตออกมาเพิ่มมูลค่าเท่านั้นเองซึ่งตัวมันเองเนี่ยเป็น Powerbank อยู่แล้วแค่ใส่จอเข้าไปใส่รอมเกมเข้าไปหน่อยให้มันสามารถเล่นเกมได้ด้วยนะครับซึ่งความจุแบตเตอรี่มันเองเนี่ยสเปคเขาบอก แปดพัน ก็จริงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันใช้ได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับเพื่อนๆตรงนี้ต้องทำใจและรับสภาพมันนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นอุปกรณ์ gadget ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเอาไว้เราแก้เครียดได้บางทีเหมือนกับว่าเราชาร์จแบตทิ้งไว้ใช่ไหมครับเราอยากเล่นเกมคลายเครียดเบาๆเนี้ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้หรือว่าเป็นของขวัญของฝาก ก็ยังสามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ข้อควรระวังก็มีนะครับก็คือว่าตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เป็นแบรนด์มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ย เอ่อมันอาจจะมีตรงเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆเอาไปวางไว้ในจุดไหนหรือว่าจริงๆไม่ควรวางไว้ในรถนะครับหรือว่าในส่วนที่อาจจะมีความร้อนสูงๆเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงการวางตรงนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันไม่มีส่วนมาตรฐานอะไรมากมายนะครับมันเป็นแค่การผลิตมาเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าตนเองตรงนี้ต้องควรระวังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Multibox เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ